สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหนุ่มเสกแล้วก็ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ ตอนนี้ก็พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับผม มีอาการยังไงครับลุงตอนนี้
ปวดท้องครับน่าจะปวดท้องบิด นะครับปวดท้องบิดเนาะเพราะว่า
ปวดท้องบิด
คงจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาของลงก่อนอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาของลงก่อนนะ
ปวดท้องบิดนะครับผม
คงจะไม่ไหวแล้วอ่ะลุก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 
อยากนอนแล้วนะครับ
ลุกขึ้นเลย
เดี๋ยวต้องไปเอาแยงเอาอะไรลงก่อนนะครับผม
ลุกขึ้นเลย ไปลุกขึ้นลุก
เมื่อกี้ก็เพิ่งเป่าเหล้าให้นะครับผม
ขึ้นเลย
เพิ่งเป่าเหล้า หมด1 ขวดใหญ่เลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
ตอนนี้ก็จะพาพ่อเสกนะครับผม
ลุกขึ้นลุกขึ้นเลย
ไป ถอดแยงถอดชุดก่อนนะครับ แล้วก็ จะให้นอนนะครับผม
นอนแล้ว
ให้พ่อเสกนอน ตอนนี้ปวดท้องบิดมากนะครับผม
ลุกขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเลย
เมื่อกี้ก็เป่าเหล้าให้แล้วนะครับ เป่าเหล้า แต่ว่าเอายาให้กินเขาก็ไม่ยอมกินนะครับผม เอายาเอาเหล้าให้กินก็ไม่ยอมกินเลยนะครับ ไม่ยอมกินอะไร
เอาของลงเพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่ไหว
เดี๋ยวต้องไป ถอดชุดก่อนนะครับผม ถอดชุดถอดแยงถอดอะไรก่อนนะ แล้วก็จะได้ให้พ่อพายหนุ่มเสกได้นอนพักนะครับผม เพราะว่า เขาอาจจะเลี้ยงโต๊ะจีนเนาะน่าจะไม่ได้ไปทานเพราะว่าตอนนี้ปวดท้อง
ยังไม่ได้กินโต๊ะจีนเลยนะครับ
ยังไม่ได้กินโต๊ะจีนเลย
แต่ดูแล้วก็น่าจะไม่ไหว
ก็เดี๋ยวจะต้องถอดชุดถอดอะไรก่อนนะครับถอดแยงถอดอะไร ให้เขาได้นอน เพราะว่าเมื่อกี้เขาล้มตัวลงนอนแล้วนะครับผม แต่ว่ามันติดแยงนะครับเดี๋ยวจะทับแยงหักได้ ตอนนี้ก็เดี๋ยว ถอดชุดก่อนนะครับผม ก็จะทุลักทุเลสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มี ขาตั้งกล้องนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เหมือนว่าจะมี คำสั่งอยู่นี่ไหม ไม่มี ไม่มีนะไม่มี ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปถอดแยงก่อนนะครับผม
เดี๋ยวไม่ไหวครับไม่ไหว นะครับพักก่อนสักนิดนึง
กำลัง ถอดแยงนะครับผมถอดชุด ให้พ่อเสกนะครับจะได้ไปพักผ่อน ได้อย่าง ตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยววางกล้องแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้ก็ ถอดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม ถอดเสร็จแล้วนะครับ นี่จะเป็นรอยน้ำๆนี่เป็นรอยที่เราเป่าเหล้าให้นะครับผม ที่เป่าเหล้าให้
เอาแถวนี้ไม่ได้ เอาไว้ก่อนไม่ได้ก็ต้อง
ครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูพ่อเสกนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับของข้างบนนี้ เดี๋ยวพาแม่ๆไปชมพ่อเสกก่อน ก็จะทุลักทุเลสักนิดนึงนะครับแม่ๆเพราะว่าไม่มี กันสั่นไม่มี ขาตั้งกล้องตั้งไว้นะครับผม มาให้กำลังใจพ่อเสกกันนะครับวันนี้ แต่ว่ายังถ่ายอยู่นะครับถ่ายปกติอยู่ แต่ว่ามีอาการปวดท้องบิด ปวดท้อง ให้กินยาก็ไม่ยอมกินเลยนะครับ ต้องมาล่ามไว้ให้พักผ่อนก่อนนะครับ ถ่ายเยอะครับ ขี้เยอะมากเลย ก่อนหน้านี้ก็ขี้ไปแล้วนะครับผม แต่ว่ายังมีอาการที่ว่าปวดท้องนะครับ ก็เลยจะให้มาพักนะครับผม มาพักก่อน
ไปดูเขาอยู่นู่นก็ได้ ครับ เดี๋ยวให้พัก ไม่ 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 เดี๋ยวให้เขาพักผ่อนดูสักพักก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่ไหวแล้วแหละ วันนี้ก็ได้กินประมาณนี้แหละเนาะ เผื่อเขาอยากนอนนะครับ เขาจะได้ล้มตัวนอน ฮะ เค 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 อย่าเพิ่งอาบดิน อย่าเพิ่งอาบดิน เดี๋ยวจะไปหาของมานี่ให้ก่อน นี่อาการไม่ดีครับ เลยต้องออกมาอยู่ข้างนอก เผื่อเขาได้นอนพักสักหน่อย เมื่อเช้าก็อาการยังดีๆ อยู่นะครับ ยังไม่มีอะไร แต่พอสายๆ มาอาการเหมือนกับว่า ปวดท้องบิดตัว แต่ก็ถ่ายเยอะนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายเยอะ ถ่ายเยอะมาก แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ถ่ายหลายรอบแล้ว ป้า เฮ้ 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 เดี๋ยวดูอาการแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงก็คง ถ้าไหวก็คงจะพาเดินออกไปนะครับ เดี๋ยวดูเขาก่อนแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าไม่ไหวก็ แน่ จะเขี่ยดินมาทำอะไรลูก หือ กินก็กินเยอะ แต่ว่ากินอาหารสะสม หลายๆ อย่างนะครับ ที่ยิ่งช่วงมีงานเจ้าของก็ยังว่าแหละเนาะ ไม่ค่อยได้ไปดู <clears throat> ก็จะดูอาการแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงก็จะพาเขาไปข้างในนู่นแหละ จะดูเขาก่อนว่าเขาจะมีอาการยังไง แต่ตอนนี้ถอดแหย่งถอดอะไรออกหมดแล้วนะครับ ให้เขาอยู่แบบบรรยากาศแบบสบายๆ ก็น่าจะดูจากท่าทางแล้วก็น่าจะไม่มีอะไร แต่เมื่อกี้นี่ปวดหนักนะครับ เดินมานี่นอนมาเลย นอนมา เอ้ย พ่อเสกเอ้ย ให้หาย หายไวๆ เด้อ งานเขาเริ่มแล้วนะ เห็นไหม เขาเต้นกันแล้วนะ โอ้ ยังนะครับ ถ้าไม่นี่ก็จะพาไปที่งานนั่นแหละ แต่ดูแล้วมันน่าจะดีกว่าเมื่อกี้เยอะอยู่ เมื่อกี้นี่บิดตัว นอนนะครับ ล้มตัวนอน เพราะว่าเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ถ่ายไม่ใช่น้อยๆ นะครับ นี่ที่หลักเขานี่เต็มเลย ตรงนี้เต็มเลย เห็นไหม เต็มไปหมดเลย แล้วตั้งแต่เช้ามานี่ก็ถ่ายไปหลายรอบแล้วนะ สองสามรอบแล้ว ก็เลยต้องดูไปก่อนนะครับ ดูไปก่อนว่ายังไง ถ้าไม่นี่ก็จะได้ไม่ต้องใส่แหย่ง แล้วก็จะพาไปร่วมงานเนาะ พาไปร่วมงาน เราดูอาการเขาก่อน แต่ถ้าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ น่าจะไปได้ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้ บิดตัว <coughs> นายเอ้ย ปลองอาเจียงอนุนุก่อน แต่ก็แน่นุโตซาย เสียแม่นุ ปลองอาเจียงอันเจ้านุไว้ หานายจูนึงบอ คันจูก็ออยเจียเจ้าจีก่อน อันเจ้าจีเด้อละเด้อ นุอบอเออ เดลไม้ก่อนไม้นุนังแม่อันยังว่าที่สุดเอ้ย อันชมแน่เด้อ นุงเป็นไอเจียงจี ว่าบอยงานนางเนาจีว่างานนางเนาเด้อ สองเนาได้ เด้อ เจ้าเด้อ <laughs> เออ เอา ขณะกี้ กี้กับบันเตนุ แค่ มาไหนเฮ้ย กันนะกีเด้อ นุเมียงไอเจียงมุดจะบอยโมนอเด้อ ไอเจียงมุดป้า เค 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 ออนบลองออนมอกับบังไหว ออนในนากับประจาบังมวยยาง ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปที่งานกันอีกนะครับ เพราะว่าสดใสแล้วตอนนี้เนี่ย ดีแล้วนี่ หายแล้วนี่ พ่อเสกหายแล้วนี่ หายแล้วนี่ <laughs> นะครับ เอาของออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไอ้เยอะ มาหาพ่อแล้วล่ะ เอ้ย พ่อเสก อ้าว โอ้ หายแล้ว เช้าแล้ว เช้าแล้ว นุงปลาเจียงจะมุดงานนังเนาเด้อ สมซา แม่ นุอบึนบ่ ได้บังไม่นะ แต่งานนุดอดบ่แล้วนุกระโจ อนายกระดิ่งเด้อ อย่างนั้นนุกำลังเอมูจีเด้อ สมซาดูแลเด้อละเด้อ แม่เด้อ อันนั้นเจ้าจี ฮู้ หนอ นุบดิ่งไปมองจุนนังดี บวยจัดด้วยจัดเด้ออังเนา ครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายเนาะ อันนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วแหละ ดูจากท่าทาง <laughs> โอ้ อ้าปากใหญ่ใหญ่ อ้าว ดิ่งแล้วสนนุงแอเจียงมุดจิวช่วยงานเนาะเด้อ เนาะจวลจู นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์เด้อ ไม่เจ็บไม่ไข้เด้อ เดินทางไปหนตำบลใดขอให้รับความสะดวกสบายตลอดทุกเส้นทางเด้อ สวัสดีครับ